จะบ่ดีเพราะว่าไตรโคเดอร์มาตัวนี้ถ้าไปอยู่กับเชื้อเห็ด
ครับ คลิปนี้ก็ ต่อเนื่องเลยนะครับไปเบิ่งการ
เห็ดเท่ากับจะบ่ เดินบ่ดีแล้วก็หรือว่าจะตายไปเลย
เฮ็ด สารไตรโคโดมานะครับกำจัด
มันบ่คือกันนะ มันมันคือเชื้อราเชื้อรา
พืชรากเน่าผักรากเน่า
ไตรโคเดอร์มานี่มันต้องไปอยู่กับ
ต่างๆนะครับเนาะอ้าวไปเบิ่งวิธีการนะครับเนาะ
พวกมันก็ตายบ่สามารถดูดธาตุอาหารได้นะครับ วิธีการขยายเชื้อคือเขาต้องมีขาวขาวนะครับเนาะเป็นเม็ดสวย คือจังหนอนที่จะเป็นตัวหนอนเนี่ยมัน ไตรโคเดอร์มามันสามารถจัง จังกินได้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเขามันเล็กเกินไปยังเขาพวกเขามะลิที่คนมักแต่ว่าไตรโคเดอร์มาบ่มักเพราะว่าอย่างเพราะว่า มันนิ่มมันมีความนิ่มนะครับเกินไปนะครับเนาะ หลังจากหุงเขาเป็นแล้วเขาต้องมีหัวเชื้อนะครับหัวเชื้อ ตัวนี้เป็นหัวเชื้อที่ทางมหาลัยเกษตรศาสตร์เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับแล้วก็อัดมาในรูปแบบแห้งนะครับเขาต้องมา ขยายนะครับเนาะ แล้วก็มีถุงนะครับเนาะถุงเพื่อจะบรรจุเข่านะครับเนาะขนาดกับประมาณหกคูณเก้าจะพอดีเอาใส่ประมาณขีดหรือสองขีดครึ่ง ถ้าขีดหนึ่ง เวลาเวลาเขานำไปใส่มันก็จะใส่ปริมาณที่หลายถ้าเขาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักแห้งเงี้ยต่างๆเนี่ยถ้าสองขีดครึ่งเขาก็ใส่ประมาณสี่ถุงเนี่ย คือกิโลหนึ่ง ไปเฮ็ด ปุ๋ยหมักเนี่ยมันจะ ง่ายนะครับเนาะแล้วก็ข้อสำคัญก็คือ หนังยางเพื่อจะรัดนะครับแล้วก็ ไม้จิ้มฟันเพื่อจะระบาย อากาศนะครับข้างใน ที่สำคัญที่สุดก็คือมือเราต้องสะอาดนะครับเพราะว่าเขาบ่รู้ว่ามือเราเนี่ยมันจะมีเชื้อราอย่างมาปนเปื้อนอยู่บ่เขาต้องล้างมือให้สะอาดซะก่อนครับ นะครับเอาเริ่มดำเนินการ มาหัวหน้า หัวหน้าอ้นนะครับ
เอาสาธิตก่อนครับอันดับแรกเขาก็ต้องล้างมือก่อนเนาะ
ครับล้างมือให้สะอาดซะก่อนนะฆ่าเชื้อนะครับ มืออย่าพยายามสัมผัสข้างในนะครับในฝาในในถุงต้องเฮ็ดอย่างนี้นะครับเพราะว่าป้องกัน อ่าตักเข้าไปครับตักเข้า
เขานี่ เย็นไม่ร้อนกว่าน่ะ
เขานี่ต้องเอ่ออุ่นๆนะครับช่วงอุ่นๆร้อนๆเพราะว่าหนึ่ง มันจะฆ่าเชื้อในน้ำนะครับเนาะเอามาบรรจุ ประมาณจะสองขีดครึ่งนะครับเนาะ อ่า วันนี้ผมมีแต่สั่งมานำ
เอาเด้อสั่งกาว
สั่งกะมีแต่สั่งกะ
พ่อบ่พ่อถึงแล้วเนาะ
อ่ะ
บ่
พอแล้วเอาเกษตรกรผู้ใดสิมาอาสาวันนี้มาเฮ็ด
อ่าบัดนี้ผู้ใดสิมาเฮ็ด
นะ มาลองเฮ็ดเบิ่งดูเฮ็ดที่ยังหัวหน้าอ้นเนี่ยนะครับเนาะ นะผู้ใดเฮ็ดผักผักปลูกผัก มาผู้ใดปลูกผักนั่นนั่นนั่นอาสามาแล้วโอ้คนเก่งของเรา
บ่ต้องแย่งกันครับเร็วๆ มีมีอยู่ครับแต่ว่าท่าน
อ่าเชิญครับ
หลังพอ
โอ้แน่นอนคนปฏิบัติจริงตัวนี้
แม่สิเป็นผู้ตักแม่สิแม่เฮ็ดเองเลยเรานี่ผู้เดียวติ
ตาสั่งตาสั่งอยู่นี่นะครับนี่
ไปสั่งกับมีเอา
เออ
เสียดายทับที่เขาหน่อยไปหน่อยเนาะ หรือเป็นสอด
ครับพี่มา
ก่อน
โอ้ตีโอ้ยว่ามันทับที่นะ
บ่ทันลืม
กับพี่กับชามีนี่ก่อน เอาไปเบิ่งเล่าไปพอ
ตักแห้งๆเลยครับไม่ต้องย่านนะครับ นั่นละอืม สุดยอดสุดยอด
ตัวได้ก่อน
เนี่ยคนเก่งของเราประมาณสองขีดเกินเนาะครับเนาะหรือว่าขีดหนึ่ง
สั่งเบิ่งแม่นี่เราสั่งเบิ่ง
ครับ
กะเอากะเอา
เอากาวนี่นะครับนี่ อันนี้ขีดเกิน เอาซ้ำนี่ละ
ประมาณสองทัพพีอืมเห็นบ่
สมมุติ
นั่นน่ะ
สองกับพี่กับเจ้านี่อันนี้ใส่ซ้อนครับเลยหลายแม่จะน้อย
ไตโคดมาผู้เลือกบอกว่าจะขีดจะขีดกินได้เมื่อไหร่ครับ
น้ำพอดีว่าสองขีด
กะว่าพอดี
เออ แต่ว่าพอดีเฮา เอา
อืม
เอาสิเลยครับเดี๋ยวเอามาลงนี่นะว่าครับ และ เห็นแล้วเหรอครับ
อืม
นี่ เอาเฮ็ดอีกครับเฮ็ดหลายๆ
เอาตักซอยกันบัดนี้ผมมีช้อนอันเดียว
มีมีส่วนหนึ่งเดียวครับ
ครับ นี่ เพิ่นกำลัง
ซ่าเนี่ยเนาะครับเนาะ
สอนวิธีนะครับ วิธีเฮ็ด
นี่ล่ะจังละเอียด
ไตรโคโรมา ขจัด
มาช่วยกันไหม
พืช เน่ารากเน่าเนาะต้นไม้ผักเราสิปลูกรากเน่ามันเน่านะครับเนาะ
เนี่ยคนอื่นแม่เฮ็ดได้ไหม
แม่แม่ฉีดฆ่าเชื้อมือก่อน
เพิ่นสิ
เอา
เออฉีดฆ่าเชื้อที่มือ
เพิ่นสิมีเฮ็ดวิธีการนะครับพี่น้อง
แม่เป็นคนเอาถุงไปว่างก็ได้แม่ผู้นี้เป็นผู้ตัก
ก็คือหุงข้าวหุงข้าวเม็ดงามๆอย่าให้มันสุก
อ่าแม่อ่า อ่าโอเค
ข้าว ข้าวพอ ข้าวสุกแบบ แข็งๆอะนะครับ
เอาเฮ็ดแล้วก็สิได้เอากลับไปนำได้บาด
นะครับ
มาแล้ว ช้อน
ข้าวที่เราหุงสุกแล้วนะครับ ประมาณสองขีดครึ่งนะครับเนาะ สองขีดครึ่ง
ข้อสำคัญนะครับมือเราต้องอย่าให้สัมผัสข้างใน สูงหลายปานใดครับเพราะว่าเชื้อ
อืม บ่ พยายามอย่าให้ นิ้วมือเราอย่าไป ไปสัมผัส สัมผัสถุงด้านในที่มีข้าว ข้าวที่เรา สุกมาแล้วนะครับเนาะ พยายามอย่าให้มันมีเชื้อนะ
เชงเยอะดีกว่าเนาะ
อืม
นี่แหละครับเวลาเฮาเวลาเราจะปลูกผักหรือกาผักต่างๆเนี่ยเวลานั้นเราต้องวางแผนว่าเราต้องเฮ็ดเชื้อไตรโคเดอร์มาก่อนนะครับ เราไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาจากร้านค้าต่างๆเราบ่รู้ว่ามันติด เชื้อรามาบ่นะครับปกติเราต้องมา เฮ็ดตัวนี้พอมันเป็นแล้วเราก็มาขยำ แล้วก็กรองเอาน้ำข้างในนะครับไปแช่เมล็ดพันธุ์ที่เราจะไปเพาะนะครับเนาะ
แม่
หลังจากที่เรา
หนาวหนาว
มัน มันเป็นแล้วเขาก็ขยำเอาน้ำแต่เมล็ดพันธุ์จะ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีเสร็จแล้วก็กรอง
ขออนุญาต
กรองแล้วพึ่งไว้ซะก่อน นะครับแล้วก็ค่อยไป หย่อนลงในถาด นะครับถาดเพาะเฮา หรือว่าคันว่ายังว่าอันนั้นก็ สามารถเอาไปลดราดนะครับฉีดพ่นได้
แม่ อืมตัวกระเส้นไม่พอหนาใส่มันรถเนาะ
ใส่ไปเลยครับ
พ่อแม่พ่อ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 
เอาละเหลือไว้แน่จังหน่อย
หลายคน
จะหน่อยจังควรหมอเนาะ
อ่า เสร็จแล้วพอเขาเห็นจังซี่เสร็จแล้วนะครับเขาก็ต้องปล่อยให้มันเย็นนะครับไปมาหยอดเชื้อนะครับ
เย็นแล้ว เย็นแล้วพ่อหนาไม่เย็นแล้ว
เย็นแล้วครับ
เย็นแล้ว
เย็นแล้วก็หยอดเชื้อได้เลยนะครับเนาะ
ยอดเสีย
นะวิธีการหยอดเชื้อเปิดฝาขวดครับ เอาอ่าสำลีข้างในออกนะครับ อ่าแล้วก็เอาถุงเห็นไหมครับเอาถุงเห็นไหม
อันนี้คือเขาเจาะหูมาให้
มือพยายามจะสัมผัสข้างในนะครับ โอเคเหยาะเชื้ออ้าวเหยาะหัวหน้าอ้นเหยาะ
ใช่ไหมป่ะครับ
ใส่ลงจากสองสามเหยาะแล้วลองดู
หนึ่งสองสาม
เอาละครับ มัดยางครับ
สองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอเด็กคือผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายได้นี่ ใส่พอดีเด้อ
ยางนะครับเวลานั้นเขาพยายามที่ว่าเอาสูงที่สุดนะครับ ปากถุง เสร็จแล้วรัด ให้แน่นนะครับ เสร็จแล้ว
ส่งให้แหน่เด้อ
กำ
ได้ยินบ่แชร์ให้แหน่เด้อ
ให้มันมีอากาศนะครับ
บ่ทันได้มีแอปผมเนาะ
เสร็จแล้ว
เข้ามาในช่อง YouTube นะครับ YouTube ผมถ่ายลง
นับ
YouTube
เยาะครับให้มันมีอากาศ
โอ้
ลง YouTube
นะครับ
โพสต์เลยแม่นบ่
ครับ
จะยี่สิบเทื่อ
เข้ามาในช่อง YouTube ได้เลยครับ
ค้นใน YouTube
ครับครับ
มัดแล้วเจาะ
นะ เสร็จแล้วไปว่างไว้ในที่ ร่มรุ่มร่มอากาศระบายดีแล้วก็ดึง
ห่มไผ่ เอาไว้ห่มไผ่นั่นแหล้ว
ดึงถุงนะครับ พยายามอยู่ในห้องนะครับเอาเอาเลี้ยงในห้องไว้
นกเขียนนี่มั้ง
หลังจากนั้นสามมือนะครับพอเชื้อรามันเดินแล้วห้องก็มากลับนะครับกลับ ขยำไม่แล้วก็กลับด้าน กลับด้านแล้วก็ว่างไว้นะครับ เจ็ดมือเชื้อเต็มนะครับเชื้อเต็มเราก็สามารถสามมือครับประมาณสามมือ
อืม
อันนี้
เอ่อเอาสี่เนาะเขาเห็นแล้วเขาเขียนมือเขาเฮ็ดมื้อนี้วันที่
ได้เขียน วันนี้วันที่ ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
เดือน
เดือนเจ็ด
ปี
ปีหกเจ็ดเออ
เออ เอาเดี๋ยวมันลืม
ครับ นี่ครับวิธีทำไตรโคโดม่านะกำจัด พืชรากเน่านะครับเนาะพืชรากเน่า ตอนเราสิไปปลูกผักเราก็เอาตัวนี้ไปฉีด นะครับผสมน้ำ
ว่างแต่เว้นไหน
เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดนะครับเนาะ อืม เพิ่นเฮ็ดนะครับวิธีเฮ็ดนะครับเนาะ
อันนี้อันนี้มันท่านเข้ากันเลยต้องเขาต้องใส่มัน
ต้องขยำให้เข้ากันนะครับให้มันดำไปทั่วๆ
ขยำให้มันเข้ากันนะครับ
เนี่ยครับขยำให้มันดำๆนี่นะครับเขาเห็นมันดำทั่วแล้วก็ก็
พยายามในตัวนะพยายามในตัว
แต่ว่า
เจาะ เจาะแล้วก็วาง
เจาะนะครับเอาไม้จิ้มฟันเจาะ อืม
อันนี้จอแบบนี้
เจาะระบายอากาศแล้วก็ค่อยวางครับ วางลงแล้วก็ จะได้มีอากาศข้างในครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เสร็จครับสามมือกับมาพริก เจ็ดมือก็สามารถนำไปใส่ได้
อืม
ถ้ามันถ้ามันมาขึ้นสีเขียวเดี๋ยวมันน่ะมันขึ้นสีส้มเดี๋ยวมันเอา
แสดงว่าเสียครับ
มันเสียไปใช่
ถ้ามันเป็นสีส้มคือใส่ว่าได้นะครับมันเป็นราตัวอื่น ราตัวอื่นมาเขาไม่กิน
อืม
เพราะว่ามือเขาอาจจะไม่สะอาดหรือว่า เขาที่เขาเฮ็ดอ่ะมันอาจจะเกิดการปนเปื้อน เนาะ เฮ็ดเป็นบ่ครับ พอเฮ็ดได้อยู่บ่
ผมว่าพอได้อยู่
นะครับคือสำคัญนะครับตัวนี้เพราะว่าอย่าง
บ่ยาก
อาจจะมีหัวเชื้อ
พอเวลาเขาปลูกไปเนี่ยปลูกผักปลูกอย่างต่างๆถ้าเกิดรา พวกรากเน่าโคนเน่ามันเกิดแล้ว เขาก็สิบ่ได้ผลผลิตเต็มที่แม่นบ่ครับเขาต้องป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่ซื้อเม็ดพันธุ์มามาแช่ อ่าแช่แล้วแล้วไปเพาะในถาดเขาก็มีส่วนผสมตัวนี้แหละครับ ไปผสมในดินของเขาเพื่อจะให้ เชื้อราตัวเนี้ยมันอยู่ในดินเนาะเขาก็เพาะ ถ้าบ่ทันตรงนั้นก็ สามารถขยำนะครับขยำแล้วก็ใส่ ภาชนะคือบัวเขาเนี่ย เสร็จแล้วละลายใส่บัว ลดในแปลงถาดถาดเท่าตะวัน ราตัวนี้มันจะไปอยู่ในบวกในรากของพืชต่างๆถ้าราตัวที่มันเป็นโทษเข้ามาตัวนี้ก็จะกอดรัดไม่ให้มันขยาย พอเขาปลูกแตงปลูกอย่างต่างๆเขาก็สิได้ผลผลิต ดีป่ะครับ ดีเนาะ
ดีครับ
ผมก็ว่าดีเฮือนแล้วครับ
ครับ
เฮ็ดเป็นทุกคนป่ะครับเฮ็ดได้ทุกคนอยู่เนาะ
เป็นบ่เป็นเป็นบ่
ผู้ใดผู้ใดอยากเอาเชื้อไปบ่มต่อเชื้อ
อ่า
ตัวนี้เอาไปบ่มต่อผู้ใดอยากเอาไปบ่มต่อ เออ
<laughs> พอบ่
เดี๋ยว
พอ
เป็นเป็นปุ๋ย
ค่อยพาทำ
ครบคนบ่
หรือเป็นนั่นไหมตัวเนี้ย
ฮะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแล้วแต่แล้วกัน ก็อยากเอาไปลองบ่มต่อไหม
ครับ
บ่มให้มันเขียวอ่ะ
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวให้พี่เอกให้พี่เอกแบ่งให้
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
ครับ
เดี๋ยวค่อยประสานหัวหน้าเพิ่นเนาะครับเนาะ การขยายเชื้อไตรโคเดอร์มาก็มีเพียงเท่านี้มีผู้ใดสงสัยยังครับเกี่ยวกับเชื้อราไตรโคเดอร์มานี่
อืม
ไม่มีเนาะไม่มีขันบ่มีแล้วก็ขออนุญาตจบเรื่องเชื้อราไตรโคเดอร์มาแค่นี้ครับเดี๋ยวต่อ
เสร็จแล้วเป็นจังซี่แม่นบ่ครับ
บอกเรื่องอื่น ครับเสร็จแล้วเป็นยังซี่ครับ
อ่า
อืม
เสร็จแล้วจะเป็นจังซี่
ครับ
โอ้ย
ยองยองค่ะเชื้อไว้ใส่ก็ยองให้ได้
อ่าเสร็จแล้วเป็นจังซี่นะครับเพราะเวลานั้นเพราะว่าเราสิไปปลูกเอ่อพริกปลูกผักเราซื้อเม็ดพันธุ์มาแล้วแม่นบ่ครับเราก็มายองในน้ำเอาน้ำมาใส่คุนะครับเราก็ขยำ ขยำเราเอาผ้าขาวหรือผ้าเขียวแยงเขียวเราเนี่ยกอง กองแล้วก็เอาใส่ อ่าถ้วยใส่หยังแล้วก็แช่เม็ดพันธุ์ที่เราได้มา เราก็ประมาณจักสิบห้ายี่สิบนาทีก็เอาขึ้นมาครึ่งครึ่งเสร็จแล้วก็ค่อยไปหยอดในถาดหลุมหรือว่าเฮ็ดในแปลงแปลงกาเฮา ใส่บ่ได้ครับคือแยกออกนะครับตัวนั้น ในหนึ่งถุงนี่ถ้าสมมุติว่าเราจะแช่ไอ้แช่ เม็ดพันธุ์นี่ เอาให้มันเข้มข้นบ่บ่บ่ต้องน้ำหลายได้ครับประมาณจักลิตรอ่าใช่ใช่ให้มันเขียวเข้มให้มันเข้มข้นที่สุด
ใส่น้ำเครื่องแก้วก็ได้
ครับประมาณนั้นก็ได้
ยองยอง เศษเศษที่เหลือเอาไปใส่เฮ็ดของปุ๋ยหมักก็ได้เฮ็ด
ไปใส่ใน กองปุ๋ยหมักหรือวัสดุต่างๆได้นะครับเพราะว่าเชื้อพวกนี้มันจะเดิน
ค่ะ บ่บ่ต้องทิ้งค่ะ
จักมื้อจั่งใส่ไป
ครับจบแล้วครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
ไม่มีคนถามเหรอมีคนถาม
ครับผมครับผม
มีไหมครับมีคนถาม
ไหม